ลูกพี่ขี่โดนทัว โอ้ย ไอ้มันนั่งท่า แดดก็ฮ้อนจักขี่หยังเป็นชั่วโมงเว้ยว่าไอ้ต้อมเลี้ยวแล้วบ่น่ะว่าเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยคือเหิงแท้ลูกพี่เลี้ยวแล้วบ่น่ะขี่ข้าดากแล้วมั้งบานนี่เหิงกระดอ อืมโทรศัพท์ โอ้ครับครับโทรศัพท์ข่อยไหม ฮัลโหลครับเจ๊มาไหนครับเกี่ยวเข่าวะครับ เดี๋ยวข่อยจดกันครับจดกัน บ้านเลขที่ ห้าห้าสี่สี่ห้าห้าโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากกาปากกาปากกาโอ้จักบาทครับเจ๊ฮะพันสองโอ้ยข่อยประจดแล้ว ข่อยสิไปเลยครับสิบนาทีครับเจ๊ถ่ายสักครู่ครับสักครู่ครับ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 ผมครับครับ ลูกพี่เร็วๆลูกพี่งานเข่าแล้ว
แมงกงแก้ง
งานเข่าไอ้งานเข่า ไป ไปไปไปเก็บของเก็บของ เอาไหนไปน้ำ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
กระเป๋ากระเป๋า
นอนข้างคืนผมได้พันสอง
ผักแรมผักแรม
อ่ะถือแค่น้ำ
โอ้เป่าแค้นพร้อม
อ๋อก็เอาไปแต่ดอกแค่เนาะ เนี่ยมัวน่ะพามึงนี่
อ๋อคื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 อ
เอ้
อันนั้นเอาอยู่อ่ะเอาไปเห็นหยังไงนะ
เอาไปใส่ปลาน้ำแห้งเนาะ
โอ้
ไม่ใส่ปลาโค ไปไปไป มึงนี่ไม่รู้เรื่องรู้เล่าวอย่าไปหา ไปหารับเงินแล้วแล้วก็ไปหาปลาคอน้ำแห้งเฮา
ไปไปฟ้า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  เจ๊เขาบอกว่าเอามื้อนี้ให้แล้วเด้
พันสองบ่
พันสอง ไปไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้ย
เดี๋ยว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 
ขวางทางอย่างนี้นะ
ซื้อจะไปใส่ดิ
ฮะ
ซื้อจะไปใส่ดิ
ไปรับงานครับ
ไปรับงานตัวลูกน้องบอกงานโดนโทรมาเนาะ
งานด่วนงานด่วน
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ยัง
ไปซอยกูก่อนนี่ไปซอยกูก่อนนี่
เฮ้ยยัง
เว้าดิเนี่ย
ไปมีงานด่วนไหม
งานด่วนได้พันสองหรือไปนี่ฟ้าฟาดเขาเออ เฮ็ดยังไปเฮ็ดยังอีกไปเฮ็ดยัง
กูให้หลายก็หัน กูให้พันหาว
ฮะ
ฟ้าวแล้วคือกันแล้วนี่เรื่องฟ้าฝนกี่มานี่นี่
เข้ากับไปรับพันหาก่อนนะ
พันหาดิ
พันสองไว้ทีหลัง
รับปัญหาก็ได้จ้ะนะ
ก็จะได้เฮ็ดมันเร็วๆเนี่ยเนี่ย
เจ้าเจ้า อยู่หันบ่
เออเขาไล่เรียบร้อยเก็บเดี๋ยวเตะมันแล้วเก็บจะได้เก็บเลย
แม่นบ่
เออ
พันหาเลย บ่
พันหาบ่บ่อีหลีนะ
ดีแล้วเนาะ
ไปพันหาก็เนาะเนาะ
พันสองไว้ทีหลัง
เอามันแล้วเด้เอามันแล้วเด้
มึงโทรบอกเจ๊กันเด้อว่ารถยางหัวมานี่
นะครับ
น่าจะฮอดค่ำมานี่ไปพันหาก่อนขึ้นรถขึ้นรถเลยจ้า
อาจารย์ขึ้นรถ
รถ
ผม
ขึ้นรถเนี่ย
ขึ้นรถแล้วโอ้ย
คนเปล่าไหม
ไปได้บ่วะ
ลีลากันโอ้ย
มันได้ไปได้บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดีๆแม่ โอ้ย